หมอปลาบุกวัดดังเจอเจ้าอาวาสซุกสีกา ฮีกสุดโชว์ใช้ที่คาดผมผู้หญิงอ้างรักษาอาการปวดหัว วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 หมอปลา มือปราบสัมภเวสีได้ไลฟ์สดผ่านทางเพจในขณะที่เดินทางบุกกุฏิเจ้าอาวาสวัดบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรปราการโดยพบว่าในกุฏิเจ้าอาวาสมีสีกาอยู่ด้วยหลังได้รับการร้องเรียนถึงพฤติกรรมดังกล่าวจากชาวบ้านจึงวางแผนปิดล้อมโดยข่าวสารเมืองปราการรายงานว่าหมอปลาพร้อมกับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดล้อมกุฏิเจ้าอาวาสเมื่อเปิดประตูพบหญิงสาวคนหนึ่งหลบอยู่ใต้บันไดอยู่ในสภาพสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อใช้จีวรคลุมตัว นอกจากนี้ยังพบขวดสุราที่เจ้าอาวาสให้การว่าเอาไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยระหว่างที่รื้อค้นนั้นก็พบที่คาดผมของผู้หญิงเจ้าอาวาสจึงหยิบมาให้ดูและบอกว่าเป็นของตัวเองพร้อมกับคาดที่หัวให้ดูและบอกว่าเอาไว้ใช้รักษาอาการปวดหัวอีกทั้งเจ้าอาวาสยังบอกด้วยว่าหญิงที่หลบอยู่ใต้บันไดนั้นแอบเข้ามาในขณะที่ตนไม่อยู่ในขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างนำตัวเจ้าอาวาสฝ่าวงล้อมชาวบ้านไปสอบสวนต่อที่สภ.สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ